กลางสวนต้องสาป หญิงสาวผู้ธรรมดาได้กลายเป็นราชินีแห่งดอกไม้เพลิง แต่พลังนี้เป็นของขวัญ หรือเป็นคำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้น สายลมยามค่ำคืนพัดแรงกลิ่นควันจางๆลอยมากับอากาศ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆดำแสงจันทร์ถูกบดบังจนหมดสิ้น แสงไฟจากคบเพลิงสว่างไหวลุกลามเหมือนเปลวไฟกำลังเต้นรำ หญิงสาวในชุดสีแดงเข้มก้าวช้าๆผ่านสวนดอกไม้ต้องห้าม กลีบดอกไม้สีเพลิงบานสะพรั่ง รอบตัวราวกับกำลังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกย่างก้าวที่เดินไปดอกไม้เหล่านั้นไหวตามโดยไร้ลมพัด เสียงแตกดังเบาๆดังขึ้นใต้ฝ่าเท้า พื้นดินแห้งผากราวกับถูกเผามาแล้วนับพันครั้ง ความร้อนคืบคลานขึ้นมาจากพื้นจนเธอรู้สึกแสบที่ฝ่าเท้า จู่ๆเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากความมืด หญิงสาวหยุดก้าวทันทีหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เธอหันซ้ายหันขวาแต่ไม่พบเงาของผู้ใด เปลวเพลิงเล็กๆปรากฏขึ้นกลางสวน ดอกไม้สีเพลิงเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำมีกลิ่นไหม้คละคลุ้งรอบกาย ควันหนาทึบลอยปกคลุมจนแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามถอยหลังแต่พบว่ามีเถาวัลย์หนามพันขาไว้แน่น เลือดซึมออกมาเป็นหยดแดงสดไหลลงสู่พื้นดิน ดินที่เปียกเลือดกลับสั่นสะเทือนเหมือนกำลังหายใจ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบทิศ ถ้อยคำแปลกประหลาดที่เธอไม่เข้าใจแต่ก้องอยู่ในหัว ความหนาวเย็นแผ่ซ่านสู่ร่างกายแม้รอบข้างยังคงร้อนระอุ เปลวไฟตรงหน้ากลายเป็นรูปร่างของสตรีปริศนา ผิวหนังแตกเป็นรอยแผลที่เรืองแสงไฟ ดวงตาสีเพลิงจับจ้องตรงมาที่เธอไม่กระพริบ หัวใจเธอเต้นถี่จนแทบขาดลมหายใจ ขาของเธอสั่นแต่ไม่สามารถขยับหนีได้ ราวกับทั้งร่างถูกตรึงด้วยสายตาของสตรีในเปลวเพลิง เสียงหนึ่งดังแผ่วแต่ชัดเจน เจ้าคือผู้สืบทอด ราชินีแห่งดอกไม้เพลิง แสงเพลิงพุ่งขึ้นสูงล้อมรอบร่างของหญิงสาว กลีบดอกไม้สีแดงเปลี่ยนเป็นเปลวไฟนับพันกลีบ ไหลล้วนรอบตัวเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งในพริบตา เสียงกรีดร้องของดอกไม้เพลิงดังก้องสะท้อน กลีบไฟแตกกระจายเหมือนเศษแก้วลุกไหม้ ทุกหยดไฟที่กระทบพื้นดินกลับซึมลงไปและงอกเป็นดอกไม้ใหม่ หญิงสาวยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความร้อนแผ่ซ่านออกจากฝ่ามือ เปลวไฟสีแดงสดพุ่งออกมาเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เธอพยายามกรีดร้องแต่ไร้เสียง ลมหายใจติดขัดในอก สายตาพร่ามัวด้วยแสงเพลิงที่ลุกโหมจนแสบตา สตรีปริศนาก้าวออกจากเปลวไฟ ร่างกายแตกสลายเป็นเถ้าถ่านแล้วกลับประกอบขึ้นใหม่ กลิ่นไม้คลาคลุ้มปะปนกับกลิ่นดอกไม้สดที่เพิ่งบาน ดวงตาสีเพลิงของนางฉายแสงแรงกล้า เงาสั่นไหวของนางทอดยาวไปทั่วสวน ทุกดอกไม้ที่ถูกเงานั้นแตะต้องต่างแห้งตายทันที หญิงสาวตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว เลือดจากบาดแผลยังคงหยดลงสู่พื้น เสียงดินสั่นสะเทือนดังขึ้นอีกครั้งเหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังตื่น เถาวัลย์หนามที่พันขาไว้เริ่มขยับ หนามแหลมจิกร่างจนเจ็บปวดแสบลึกเข้าไปในผิวหนัง ความเจ็บแผ่ซ่านทั่วทั้งขาเหมือนถูกเผาจากภายใน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ หลายเสียงซ้อนทับกันจนกลายเป็นเสียงโหยหวน คำพูดเหล่านั้นสั่นสะเทือนเข้าไปในจิตใจจนแทบแตกสลาย สตรีเพลิงยื่นมือมาทางเธอ มือที่แตกเป็นรอยไฟและลุกไหม้อย่างไม่มีวันมอด นิ้วเพลิงคืบคลานใกล้เข้ามาทีละน้อย ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้าง เหงื่อผสมเลือดไหลตามใบหน้า หัวใจเต้นรัวเร็วเหมือนกำลังจะหยุดในวินาทีถัดไป นิ้วเพลิงสัมผัสปลายนิ้วของเธอ ความร้อนแผ่กระจายทันทีเหมือนถูกจุ่มลงในลาวา ผิวหนังแดงจัดจนเหมือนจะหลุดออกจากกระดูก สายฟ้าแลบแปลบปลาบบนท้องฟ้า แสงสีขาวสว่างวาบสะท้อนลงมาที่ร่างของทั้งสอง เงาดอกไม้เพลิงกระจายเต็มพื้นเหมือนลายสลักจากนรก หญิงสาวพยายามดึงมือกลับ แต่แรงของเถาวัลย์หนามรัดแน่นยิ่งกว่าโซ่เหล็ก ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บยิ่งดิ้นยิ่งแน่น สตรีเพลิงโน้มหน้าลงไกล ลมหายใจของนางร้อนจนทำให้กลีบดอกไม้รอบข้างไหม้เกรียม เปลวไฟในดวงตาของนางสะท้อนภาพใบหน้าหวาดกลัวอย่างชัดเจน เสียงหัวใจของหญิงสาวดังสะท้อนในหู ดังกว่าทุกเสียงรอบกาย เหมือนเสียงกลองแห่งความตายกำลังเร่งเร้า จู่ๆดอกไม้สีเพลิงใต้ฝ่าเท้าเธอแตกออก รากที่แหลมคมพุ่งขึ้นมารัดลำตัว ราวกับสวนทั้งสวนมีชีวิตและพร้อมกลืนกินเธอ เสียงโหยหวนดังขึ้นจากใต้ดิน ราวกับวิญญาณนับร้อยกำลังร้องทวงบางสิ่ง อากาศรอบกายหนัก อึ้งจนแทบหายใจไม่ไหว สตรีเพลิงเอ่ยถ้อยคำชาและก้องสะท้อน เจ้าคือกุญแจที่เรารอมาเนิ่นนาน เปลวไฟพุ่งสูงล้อมรอบร่างหญิงสาวอีกครั้ง ครั้งนี้ไฟไม่ได้เผาเพียงร่างกาย แต่เหมือนกำลังเผาเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเธอ เสียงแหลมสูงดังก้องในหัว เหมือนเข็มนับพันเล่มเจาะทะลุเข้าไปในความคิด หญิงสาวกรีดร้องแต่เสียงกลับกลืนหายไปในเพลิงไฟ ภาพแปลกประหลาดผุดขึ้นตรงหน้า ทุ่งดอกไม้เพลิงไร้ที่สิ้นสุด ทุกกลีบมีใบหน้าเล็กๆที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เธอพยายามหลับตาแต่ภาพนั้นยังคงชัดเจน เหมือนถูกบังคับให้มองด้วยตาที่ไม่ใช่ของตัวเอง ดวงตาเพลิงที่ไม่อาจปิดลงได้ ความร้อนรุนแรงแผ่ซ่านเข้ามาในอก หัวใจเต้นกระหน่ำอย่างไร้จังหวะ เลือดในกายร้อนจนเดือดเหมือนจะลุกไหม้จากภายใน เถาวัลย์หนามเลื้อยขึ้นสูงพันรอบแขนและลำคอ หนามแหลมจิกลึกลงไปในผิว เลือดแดงสดหยดลงสู่ดินแล้วระเหยกลายเป็นควันทันที เสียงกระซิบรอบกายกลายเป็นเสียงกรีดร้องพร้อมกัน ก้องสะท้อนจนพื้นดินสั่นสะเทือน ต้นไม้รอบข้างล้มลงทีละต้นเหมือนถูกแรงที่มองไม่เห็นฉีกขาด สตรีเพลิงยื่นหน้ามาใกล้จนสัมผัสได้ถึงความร้อนเผา ริมฝีปากของนางแย้มยิ้มเย็นชา เจ้าจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เปลวไฟพุ่งเข้าสู่ดวงตาของหญิงสาว แสงแดงสดแผ่กระจายทั่วม่านตา โลกทั้งใบสั่นไหวเหมือนแตกเป็นเศษกระจกไฟ เสียงแตกดังลั่นเหมือนแก้วนับพันใบถูกทุบพร้อมกัน สายตาของหญิงสาวมืดดับไปชั่วขณะ แต่เมื่อภาพกลับมาอีกครั้งโลกเบื้องหน้าก็เปลี่ยนไป ทุ่งดอกไม้เพลิงที่เคยโหมไหม้กลายเป็นทะเลสีดำ กลีบไฟที่เคยลุกสว่างกลับแห้งกรอบและแตกเป็นเถ้าถ่าน กลิ่นไม่ยังคงอบอวลแต่ปะปนกับกลิ่นเลือดสดจนคลุ้งรอบกาย หญิงสาวมองลงไปที่ฝ่ามือ ผิวหนังแตกออกเผยให้เห็นเส้นเลือดที่เรียงแสงสีแดงเหมือนลาวา ความร้อนพุ่งขึ้นตามแขนราวกับไฟกำลังไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือด เสียงโห่ร้องของสตรีเพลิงดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเสียงเดียว เสียงโห่เราะอีกนับสิบก้องสะท้อนจากความมืดรอบด้าน ร่างเงาเพลิงนับไม่ถ้วนเริ่มก้าวออกมาจากเถ้าถ่าน ทุกดวงตาลุกวาบด้วยไฟสีแดงฉายตรงมาที่เธอ ทุกร่างต่างย่อตัวลงราวกับกำลังสักการะราชินีของตน หัวใจหญิงสาวเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอถอยหลังแต่เถาวัลย์หนามกลับเลื้อยพันข้อเท้าอีกครั้ง ความเจ็บปวดแล่นพล่านเหมือนไฟแทรกเข้าไปในกระดูก ดินใต้ฝ่าเท้าเริ่มแยกออก แสงสีแดงสว่างไหลออกมาจากรอยแตก เสียงโหยหวนของวิญญาณนับร้อยดังขึ้นจากใต้พิภพ สตรีเพลิงโน้มตัวเข้ามาใกล้ เปลวไฟจากร่างนางแผดเผาอากาศจนแตกกระจายเป็นประกาย ริมฝีปากของนางกระซิบอีกครั้ง บัลลังก์แห่งเพลิงรอเจ้าอยู่ พื้นดินถล่มลงเป็นหลุมลึก เปลวไฟจากใต้พิภพพุ่งขึ้นสูงราวกับเสาหลักแห่งนรก เสียงคำรามดังก้องจนทั้งสวนสั่นสะเทือน เถาวัลย์หนามกระชากร่างหญิงสาวลงใกล้รอยแยก ความร้อนแผดเผาแรงขึ้นทุกวินาที ดวงตาของเธอสะท้อนเปลวเพลิงที่หมุนวนเหมือนพายุ ร่างเพลิงนับไม่ถ้วนโค้งคำนับรอบขอบหลุม เสียงสวดแปลกประหลาดดังประสานกันเป็นทำนอง ถ้อยคำแต่ละคำกระแทกเข้าในหูจนเจ็บแสบ หญิงสาวพยายามตะโกน แต่เสียงของเธอกลับหลอมละลายหายไปในไฟ มีเพียงแสงเพลิงที่แผดเผาออกมาจากลำคอแทนถ้อยคำ แสงแดงสดแผ่กระจายออกจากร่าง กลีบดอกไม้ที่ตายไปก่อนหน้ากลับลุกไหม้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เปลวไฟไม่ใช่เพียงสีแดง มันกลับแปรเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท สตรีเพลิงยิ้มด้วยแววตาพึงพอใจ นางก้าวมาประชิดจนปลายผมของนางสัมผัสแก้มของหญิงสาว ลมหายใจร้อนแรงของนางราวกับไฟที่แทรกทะลุผิว เจ้าคือราชินีองค์ใหม่ เสียงของนางก้องสะท้อนทั่วทั้งหุบเหว ร่างเพลิงนับพันหมอบราบพร้อมกันเหมือนทหารรับคำสั่ง ดินที่แตกเริ่มเปิดออกกว้าง เผยให้เห็นบัลลังก์สีดำสลัก ด้วยลวดลายเปลวเพลิง เปลวไฟพุ่งออกจากบัลลังก์นั้นราวกับมีชีวิตและกำลังเชื้อเชิญ หญิงสาวถูกเถาวัลย์ดึงร่างให้ก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นถี่ด้วยความหวาดหวั่นและสับสน เสียงโหยหวนรอบกายดังหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนโลกทั้งใบกำลังผลักดันให้เธอนั่งลงบนบัลลังก์แห่งไฟ ร่างของหญิงสาวสั่นเทา ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัวเถาวัลย์หนามรัดร่างแน่นยิ่งขึ้นเหมือนไม่ยอมปล่อย เปลวไฟจากบัลลังก์ลุกโหมสูงจนแทบมองไม่เห็นร่างของเธอ แสงแดงฉายลงบนใบหน้าทำให้เธอเห็นเงาใบหน้าของตัวเองบิดเบี้ยว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก สตรีเพลิงก้าวเข้ามาประชิด มือเรียวลูบเส้นผมของหญิงสาวราวกับมอบพรหรือคำสาป เสียงหัวเราะเย็นชาแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนอยู่ในอก ร่างเพลิงนับพันคุกเข่ารอบบัลลังก์ แสงไฟสะท้อนกับดวงตาของพวกมันเหมือนดวงตาแห่งวิญญาณ หญิงสาวมองไปรอบตัวด้วยความหวาดกลัวและงุนงง กลีบดอกไม้เพลิงรอบกายเริ่มลุกเป็นเปลวไฟเล็กๆ แต่ทุกดอกก็เหมือนมีชีวิตพุ่งเข้าหาร่างของเธอช้าๆ ความร้อนแผ่ซ่านไปทั่วตัวทำให้ผิวหนังร้อนชา สตรีเพลิงกระซิบข้างหู เสียงนั้นแผ่วเบาแต่คมกริบเหมือนมีมีดจี้ลึกเข้าไปในหัวใจ เจ้าจะเป็นผู้ควบคุมทุกดอกไม้เพลิงนี้และทุกวิญญาณที่อยู่ใต้เปลวไฟ ร่างของหญิงสาวถูกดึงเข้าสู่บัลลังก์โดยแรงเหนือจินตนาการ ความร้อนแผ่ซ่านเข้ากายลมหายใจแทบหยุด รอบตัวเปลวไฟพุ่งสูงกลิ่นควัน และเรียกคลุ้งไปทั่ว เสียงหัวใจของเธอดังก้องทับเสียงกรีดร้องของวิญญาณ ดินใต้บัลลังก์เริ่มสั่นสะเทือน บัลลังก์เองเหมือนกำลังดูดร่างเธอเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเปลวเพลิง สตรีเพลิงยืนข้างหลังเงยหน้ามองดวงตาของหญิงสาว รอยยิ้มของนางเย็นชาแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกสิ่งรอบตัวรอคอยให้หญิงสาวยอมรับชะตากรรมแห่งราชินีแห่งดอกไม้เพลิง ร่างของหญิงสาวยืนสั่นอยู่บนบัลลังก์ เปลวไฟรอบตัวโหมลุกแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นควันและโลหิตคลาคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก ดวงตาของเธอส่องประกายความหวาดกลัวผสมความมึนงง ทุกครั้งที่พยายามก้าวถอยหลังทวารน้ำก็รัดแน่นยิ่งขึ้น ราวกับโลกทั้งใบกำลังบังคับให้เธอยืนหยัดอยู่ตรงนั้น สตรีเพลิงเอ่ยเสียงต่ำแต่ทรงอำนาจ เจ้าจะได้รู้จักพลังที่แท้จริงของราชินีแห่งดอกไม้เพลิง เพลิงสีดำและแดงผสมปะปนรอบตัวเธอ ลมร้อนพัดแรงจนผมปลิวฟุ้งไปตามทิศทางของเปลวไฟ กลีบดอกไม้เพลิงเล็กๆลอยขึ้นจากพื้น หมุนวนรอบตัวหญิงสาวเหมือนกำลังรังสรรค์รูปแบบใหม่ แสงไฟส่องสะท้อนลงบนผิวทำให้เธอเห็นเงาของตัวเองบิดเบี้ยว สายตาของสตรีเพลิงจับจ้อง เหมือนอ่านทุกความคิดและความหวาดกลัวของเธอ มือเรียวยื่นออกมาอีกครั้ง เปลวไฟพุ่งเข้าหาฝ่ามือหญิงสาว โดยไม่ทันตั้งตัว ความร้อนแผ่เข้าร่างจนหัวใจร้อนเผา เลือดในกายเดือดพล่านเหมือนไฟกำลังลุกอยู่ภายใน ทุกความรู้สึกของเธอถูกเร่งให้ตึงเครียดสูงสุด เสียงหัวเราะของสตรีเพลิงก้องสะท้อนรอบหุบเว ดินสั่นสะเทือนราวกับสิ่งมีชีวิตใต้พื้นกำลังลืมตาตื่น ร่างเพลิงนับพันรอบบัลลังก์เริ่มสั่นไหว ทุกสายตาจับจ้องรอคำสั่งจากราชินีองค์ใหม่ หญิงสาวรู้สึกเหมือนทุกส่วนของร่างกำลังหลอมรวมเข้ากับเปลวไฟ แต่ในใจลึกๆมีความหวาดกลัวและความอยากสู้ สายตาของเธอส่องประกายแข็งแกร่งขึ้น ร่างเพลิงรอบตัวเธอเหมือนรับรู้ถึงพลังที่กำลังตื่นขึ้นภายใน ร่างของสตรีเพลิงเอนตัวลงมาประชิดอีกครั้ง ริมฝีปากกระซิบเสียงร้อนแรง จงยอมรับ หรือไฟจะกลืนเจ้าจนหมดสิ้น เปลวไฟรอบตัวพุ่งสูงขึ้นเป็นคอรัส กลิ่นไหม้และโลหิตหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก หัวใจของหญิงสาวเต้นถี่และแรงที่สุดในชีวิต ความตึงเครียดและความหวาดกลัวรวมกันเป็นพลังที่แทบทำให้เธอสลาย ขณะนั้นเองร่างของเธอเริ่มร้อนแรงขึ้นจากภายใน เปลวไฟในดวงตาเธอส่องประกายสว่างจ้าสู้กับแสงของสตรีเพลิง ราวกับมีพลังลึกลับกำลังตื่นขึ้น ดวงตาของหญิงสาวเปล่งประกายไฟสีแดงฉายออกมา ร่างกายเธอร้อนแรงจนเปลวไฟรอบตัวสั่นสะเทือน กลีบดอกไม้เพลิงหมุนวนรอบตัวเหมือนถูกเรียกด้วยพลังบางอย่าง สตรีเพลิงก้าวถอยหลังเล็กน้อย สายตาของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความตื่นตัว ร่างเพลิงรอบบัลลังก์เริ่มสั่นไหวและกระพืออย่างรุนแรง เหมือนกำลังประเมินพลังใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น หัวใจหญิงสาวเต้นแรงจนแทบทะลุอก เลือดในร่างเดือดพล่านทำให้ความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นพลัง เถาวัลย์หนามที่พันร่างเริ่มคลายออกช้าๆ ราวกับรับรู้ว่าเจ้าของร่างนี้กำลังเปลี่ยนแปลง เปลวไฟสีดำและแดงปะปนรอบตัวเธอ เสียงโหยหวนของวิญญาณรอบสวนดังสั่นสะเทือน แต่ครั้งนี้พลังนั้นไม่ทำร้ายเธอ กลับเสริมแรงให้ร่างกายและจิตใจเข้มแข็งยิ่งขึ้น หญิงสาวยกมือขึ้น เปลวไฟในฝ่ามือเธอพุ่งสูงและควบคุมทิศทางเอง ราวกับดอกไม้เพลิงรอบกายทุกดอกเป็นส่วนหนึ่งของเธอ ความร้อนและแสงสว่างรวมกันจนสวนทั้งสวนเหมือนลุกเป็นชีวิต สตรีเพลิงเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มบนใบหน้าของนางจางลงเล็กน้อย สายตาจับจ้องเธอด้วยความระมัดระวัง เสียงหัวเราะเย็นชาที่เคยก้องรอบตัวเริ่มแผ่วลง หญิงสาวรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนทั่วร่าง ทุกความเจ็บปวดทุกความหวาดกลัวถูกเปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่ง เปลวไฟที่ลุกโชนรอบตัวกลายเป็นเครื่องมือควบคุม กลีบดอกไม้เพลิงเชื่อฟังทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เถาวัลย์หนามที่เคยพันร่างแน่นคลายออกหมด ร่างเพลิงนับพันรอบบัลลังก์สงบนิ่ง สวนทั้งสวนเงียบสงัด เหมือนรอให้หญิงสาวก้าวขึ้นมาเป็นราชินีแห่งดอกไม้เพลิงอย่างแท้จริง หญิงสาวยืนตรงกลางบัลลังก์ แสงเพลิงสีแดงและดำล้อมรอบตัวเธออย่างสง่า หัวใจเต้นอย่างมั่นคงและชัดเจน ความหวาดกลัวหายไปเหลือเพียงความรู้สึกถึงพลังที่กำลังตื่นขึ้น กลีบดอกไม้เพลิงรอบตัวพุ่งสูงขึ้น หมุนวนอย่างสงบตามจังหวะลมหายใจของเธอ สายลมร้อนพัดผ่านร่างสร้างเสียงสู้เบาๆ ราวกับทุกสิ่งรอบกายกำลังยอมรับอำนาจใหม่ สตรีเพลิงยืนตรงข้าม แววตาของนางเต็มไปด้วยความเคารพและท้าทาย เจ้าคือผู้ควบคุมจริงๆแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่นเหมือนประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เปลวไฟรอบบัลลังก์กระพือแรงขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้หมุนวนเป็นจังหวะตามใจหญิงสาว กลิ่นควันไม่จางลงกลายเป็นกลิ่นดอกไม้เพลิงสด สวนทั้งสวนเงียบสงบแต่แฝงพลังที่รุนแรงและไม่อาจมองข้าม หญิงสาวเอื้อมมือไปสัมผัสกลีบดอกไม้ ความร้อนแผ่ผ่านฝ่ามืออย่างนุ่มนวล ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนรอคอยคำสั่งของเธอ ร่างเพลิงนับพันเคลื่อนไหวตามทุกการกระทำ ดวงตาของเธอฉายแสงแดงสว่าง ทุกเปลวไฟรอบตัวกลายเป็นเครื่องมือควบคุม กลิ่นควันและเลือดที่เคยปกคลุมสวน ค่อยๆจางลง เหลือเพียงกลิ่นอายความร้อนแรงและพลังอำนาจที่เต็มล้น หัวใจหญิงสาวสงบและมั่นคง ร่างของเธอเต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สวนดอกไม้เพลิงทั้งหมดอยู่ในอานัตของเธอ ราชินีแห่งดอกไม้เพลิงผงาดอย่างแท้จริงในค่ำคืนนี้ หญิงสาวก้าวลงจากบัลลังก์อย่างมั่นคง เปลวไฟรอบตัวเธอยังคงหมุนวนสวยงาม แต่ครั้งนี้ไม่มีความเจ็บปวดหรือความหวาดกลัวอีกต่อไป ทุกอย่างเชื่อฟังเพียงเธอ สตรีเพลิงก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของนางแสดงความเคารพ เจ้าสืบทอดพลังอย่างแท้จริงแล้ว เสียงนั้นหนักแน่นแต่ไม่มีความเย็นชา กลีบดอกไม้เพลิงลอยขึ้นสูงเหนือหัว ประกายไฟสว่างจ้าผสมกับสีดำสนิท ราวกับท้องฟ้าทั้งดวงสะท้อนอำนาจของราชินี ลมร้อนพัดแรงแต่ไม่ทำร้ายผิว หญิงสาวยกมือขึ้น กลีบดอกไม้หมุนวนตามแรงเรียกของเธอ สายตาของสตรีเพลิงจับจ้อง ราวกับต้องการตรวจสอบว่าพลังนั้นจะอยู่กับใคร ร่างเพลิงรอบสวนเริ่มเคลื่อนไหวตามคำสั่ง ทุกเปลวไฟราวกับมีชีวิต รอบตัวเธอเต็มไปด้วยความร้อนแรงและความสง่างาม หญิงสาวสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงการรวมตัวของพลังทั้งสวน ความร้อนแสงและเสียงทุกอย่างรวมกัน กลายเป็นพลังที่รุนแรงและสมบูรณ์ที่สุด สายลมพัดแรงอีกครั้ง กลิ่นควันและดอกไม้เพลิงผสมกันเป็นกลิ่นเฉพาะตัว ราวกับสวนทั้งสวนยอมรับเธอเป็นราชินี หัวใจของหญิงสาวเต้นช้าและมั่นคง เธอรู้แล้วว่าตอนนี้ไม่มีใครหรือสิ่งใดมาขวางเธอได้ ร่างเพลิงรอบตัวเงียบสงบ ทุกสิ่งยืนหยัดรอคำสั่งจากราชินี หญิงสาวยิ้มด้วยความมั่นใจ สายตาจับจ้องไปยังความมืดที่เคยก่อความหวาดกลัว ครั้งนี้เธอคือผู้ควบคุมทุกสิ่ง ราชินีแห่งดอกไม้เพลิงอย่างแท้จริง เสียงเพลิงลุกโชนค่อยๆแผ่วเบาลง แสงสีแดงที่เคยปกคลุมสวนมอดลงเหลือเพียงประกายอุ่น ดอกไม้เพลิงที่เคยหมุนวนดุจพายุบัดนี้โบยบินช้าๆ ราวกับโค้งคำนับต่อราชินีผู้ครอบครองพลังอันยิ่งใหญ่ หญิงสาวก้าวขึ้นสู่บัลลังก์อีกครั้ง ร่างเพลิงทั้งหลายทรุดตัวลงเบื้องหน้า ไม่มีเสียงโหยหวนไม่มีความเจ็บปวด เหลือเพียงความเงียบสงบ และความยิ่งใหญ่ที่ปกคลุมทั้งสวน สตรีเพลิงเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้า นางเอ่ยถ้อยคำสุดท้าย นับจากนี้เจ้าคือราชินีแห่งดอกไม้เพลิงโดยสมบูรณ์ ทันใดนั้นเปลวไฟทั่วสวนส่องแสงสว่างไสวแผ่พลังอบอุ่นออกไปไกลสุดสายตา แสงนั้นไม่เพียงให้ความร้อนแต่ยังมอบความสงบและความหวัง สวนแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่แห่งความกลัวอีกต่อไป หญิงสาวยืนหยัดอย่างสง่า สายลมพัดผ่านผิวร้อนแรงแต่ไม่เจ็บปวด สายตาเธอทอดมองไปยังขอบฟ้าที่สว่างขึ้น หัวใจมั่นคงเต็มไปด้วยพลังและความศรัทธา ราชินีแห่งดอกไม้เพลิงได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว พร้อมจะปกป้องและนำทาง ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัวแต่ด้วยแสงแห่งพลังและความหวัง ตำนานบทใหม่ของสวนเพลิงจึงได้เริ่มต้นณคืนนั้นเอง จบบริบูรณ์